สิ่งที่ชูชิอยากได้ที่สุด Butterfly หรือ Disco Bee ต้องเปิดไข่กี่ฟองถึงจะได้ เฮ้ย สวัสดีค่ะ อยู่กับชูชิออยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาเปิด Premium Anti Bee Egg ค่ะ มาลุ้นกับชูชิออยกันค่ะว่าเราจะเสียไข่ไปทั้งหมดกี่ฟอง เพราะเราจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ Butterfly หรือ Disco Bee นั่นเองค่ะ ก่อนที่จะฟักไข่เรามาดูกันค่ะว่าในไข่นี้มีอะไรบ้าง มีสัตว์ทั้งหมดถึง ห้า ตัวเลยนะคะ แล้วชูชิออยจะมาอธิบายคุณสมบัติของสัตว์ทุกตัวที่ท้ายคลิปนะคะ หลังจากเปิดไข่เสร็จแล้ว เรามาเริ่มเปิดไข่กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มวางไข่กันเลย ฟาร์มของชูชินะคะ ตอนนี้จะวางไข่ได้ทั้งหมด อยู่ที่ หก ฟองค่ะ หา master หา โอ้ย มีคนปัก master ให้แล้ว งั้นเราปัก godly ค่ะ ปักปักปัก ปัก ถามว่าช่วยไหม เออฟ้าผ่าเลยค่ะ ฟ้าผ่าลงมาทันทีทันควัน ตัวแรกได้เป็นทารันทูล่าฮอกเปอร์เซ็นต์การ drop คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลองโหลเลย ฟองที่สองเราจะได้เป็น มอสนั่นเองค่ะ ซึ่งมอสมีอัตราการ drop อยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สังเกตไหมคะ ตอนนี้สัตว์ที่เราได้ตัวเล็กมากๆเลย ฉะนั้นชูชิขอเก็บสัตว์ทั้งหมดแล้ววางบัตรกิวี่ลงไปนะคะ เผื่อสัตว์เราจะมีขนาดใหญ่ขึ้น เปิดต่อกันเลย What? Tarantula What? Oh my god ตอนนี้เราได้สองตัวบาทสองตัวเกลือเรื่อยๆเลย ผ่านไปหกฟองแล้วนะคะ เรามาดูอีกหกฟองต่อกัน สำหรับหกฟองแรกของเรานะคะ ก็ถือว่าเกลือในระดับหนึ่งได้มอสมาหนึ่งตัวถ้วน หวังว่าชุดนี้จะไม่เกลือเพราะชุดเมื่อกี้เกลือมากๆเลย มาเปิดกันแบบ two step เลยค่ะ ฮึบ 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 อือหือ อื้อหือ สองตัวบาท อีกสองฟอง จะมาทั้งคอกหรือเปล่า เออ เรียบร้อยค่ะ คอกนี้เป็นคอกวาสกับทารันทูรานั่นเองค่ะทุกคน เราจะเกลือกันถึงเพียงนี้เลยหรือนี่ เรามาวางไข่กันอีกหกฟองค่ะ ฮึบ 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 มาเปิดต่อกันเลย ฟองนี้จะเป็นยังไง มอช เออ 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 ไปเร็วๆกันเลยค่ะ เหมือนจะเกลือรัวๆ วางกันต่อ วางกันต่อ เรามาลุ้นคอกนี้กันต่อว่าจะเลิกเกลือได้หรือยัง หรือเราจะเป็นโรคไตกัน เฮ้ย เพื่อ ไว้ ไว้ ตัวที่สามไว้ ไว้สามตัวแล้วค่ะ หวังว่าคงไม่มีตัวที่สี่นะ โอ้โห ทารันทูล่า ก็คือไม่ได้ต่างกันเลยสองตัวเนี้ย สองตัวบาทจริงๆ อาจารย์ ขอบคุณที่รักกัน อ่า ตัวนี้ยังเป็นมอส วางกันต่อค่ะ นี่จะเป็นเซตสุดท้ายของ สามสิบ ใบแรกนะคะ เราจะดวงไม่ดีเลยเหรอ มอส ก็ยังพอใช้ได้ค่ะสำหรับมอส เอ้ย ไว้อีกแล้ว สัตว์เต็ม ต้องแวะไปขายสัตว์ก่อน จะวับ Butterfly ไหม Butterfly ไหม <laughs> น้องถือผึ้งมาให้ดูค่ะ What? โอ้ มอส คอกนี้ถือว่าไม่ได้แย่ มอส มอส ก็ไม่ได้แย่ เอ่อ ทารันทูล่าก็ไม่ได้แย่นะคะ ไม่ได้แย่มาก แล้วก็ไม่ได้แย่น้อย <laughs> เปลี่ยนที่วางไข่กันดูค่ะ เผื่อโชคจะเข้าข้างเราบ้าง มุมนู้นเป็นนาเกลือ มุมนี้เป็นนาอะไร <laughs> จะเป็นนาเกลืออีกไหม หรือว่าดวงเราจะดีนะคะ อันนี้เราเข้าสู่ ช่วงใบที่สะหลังหลังใบที่สามสิบแล้ว อ้าวไว้ก็ต้อนรับเราถึงสองตัวสามตัวค่ะ สี่ไหม มด ยังมาขั้น อืม <laughs> ไหว เอาจริงๆไหมคะแบบได้ทารันทูล่ายังดีกว่าได้ไวท์เลย เพราะว่าทารันทูล่ากับไวท์มี passive คล้ายๆกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าทารันทูล่าจะเก่งกว่าไวกว่าแค่นั้นเอง อืมทารันทูล่าไม่น่าไม่น่าเรียกหาเลยอ่ะเขาก็มาแต่ว่าไว้มาเยอะกว่าอยู่ดีปะอ๋อฮะเท่าที่สังเกตนะคะ ฝั่งเนี้ยเหมือนจะดวงดีขึ้น อีกสักนิด little bit little boy นะคะเฮ้ย ไปกันต่อยาวๆ มันจะต้องมีสักไข่เลยค่ะ ที่มันเป็นของเรา เอ๊ะ แต่มันก็เป็นของเราทุกไข่ <laughs> ต้องบอกว่ามันต้องมีสักตัวแรที่เป็นของเราอืมฉันเกลียดหน้าพวกแกแล้ว ฉันเจอหน้าพวกแกจนเอียนแล้ว เริ่มจะบอดจอยแล้วนะ เริ่มจะบอดจอยแล้ว เราต้องหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยเราป้าทุกคน ถามเบนจามินแป๊บ เบนจามิน ออโรราขอคาถาศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์หน่อยได้ไหม
ได้สิออโรรา เอานี่ไป นี่คือคาถาและความลับที่จะทำให้ออโรราโชคดีนะ
ด้วยพลังแห่งชูชิออยผู้น่ารัก ด้วยแสงแห่งพระอาทิตย์สุริยัน <laughs> ด้วยเสียงบีทของดีเจ ดีเจ ดีเจใจ <laughs> และด้วยพลังของเจนเดล <laughs> ข้าขอให้ใครที่จะเปิดต่อจากนี้ไป <laughs> ให้ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขอให้ อาร์ เอ็น จี เมตตา เฮ้ย การสวดมนต์ การสวดมนต์ ทุกคนลองเอาบทสวดของเบนจามินไปใช้ได้นะคะ ออโรราแบ่งให้ทุกคนเลยค่ะ ขอให้เราไม่เกลือในซีซั่นนี้นะคะ มาเปิดไข่ที่เหลือให้หมดกันดีกว่าค่ะ เพราะเราซื้อมา หกสิบ ฟองเลยนะ แต่เราได้ซองที่ สี่สิบแปด เอ๊ะ แต่เราได้ฟองที่ สี่สิบแปด ก็ยังคาดหวังในตัวของ ศูนย์จุดสองห้า นะคะ B Disco จะได้หรือเปล่า ไปกันแบบไวๆ ไปกันแบบ two step เลยนะคะ แต่ทุกคนฟังจากเสียงก็น่าจะเดาออกแล้วแหละว่าดวงออโรราเป็นยังไง <laughs> สำหรับชูชิออยนั้น ทุกคนว่าไงบ้างคะ อยากให้ชูชิออยเปิดหา Disco Bee กันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าอยากให้เปิดหาช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ จะได้มาเปิดหาจนเจอเลย ตัดมาที่ตรงนี้กันเลยนะคะ แบบที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าจะมาสรุปความสามารถของสัตว์ทุกๆตัวให้ดูในไข่นี้นะ ตัวแรกเลยเราเปิดมาที่ Butterfly นะคะสำหรับ Butterfly น้องจะอยู่ระดับ Mystic Mystical นั่นเองนะคะ ทุกๆประมาณ ยี่สิบเก้า นาทีจะบินไปหาผลไม้ที่ติด Mutation ห้า อย่างขึ้นไป จากนั้นจะลบ Mutation ทั้งหมดบนต้นไม้นั้นค่ะ แล้วแทนด้วย Mutation Rainbow และแม้ว่าเราจะ Favorite ผลไม้นั้นไว้นะคะ น้องก็จะไม่สนค่ะ น้องก็จะเปลี่ยนนะคะ ถ้าวางน้องลงไป น้องทำผลไหนไปแล้วบ้างในสวนเรา ผลไม้ที่น้องได้แผงฤทธิ์ไปแล้วนะคะ จะมี Moon Mango ลูกนี้เลย เห็นไหมคะทุกคนว่ามันลูกใหญ่มากๆเลย น้องโดนเปลี่ยนไปเป็น rainbow เนื่องจากติดมากกว่า ห้า mutation นั่นเอง ตัวที่ใช้ได้แน่ๆเลยนะคะ ถ้าจะทำให้ติด buff ก็จะมี เดี๋ยวดูที่มุมขวาเลย มี Chicken Zombie ติด buff Zombie Field Dragonfly ติด buff ทอง Bear Bee ติด buff Honey เอ้ย อย่าปิดดิ แล้วก็มี ทารันทูล่าที่มากับไข่ใหม่นะคะ ตัวนี้จะทำหน้าที่ดีกว่าผึ้งขึ้นมานิดหนึ่ง ก็คือทุกๆ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ทารันทูล่าจะบินไปผลไม้ที่ใกล้เคียงแล้วผสมเกสรทำให้เกิด mutation pollinated มันออกเสียงยากมากอะพอ ค่ะ mutation pollinated ทุกคนขออภัยในความออกเสียงไม่ชัดจริงๆนะคะ หรือเรียกว่าง่ายๆว่า mutation เกสรนั่นเองค่ะอ่ะ อย่างเช่นลูกใหญ่ๆ ลูกนี้นะคะ เก็บไว้นานๆให้น้องติด mutation เยอะๆ ก็มีสิทธิ์ที่จะร่ำรวยเงินทองค่ะ ไว้วันใดวันหนึ่ง เดี๋ยวจะปล่อย เอ เอฟ เค ไว้สักหนึ่งชาติ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวชูชิจะปล่อย เอ เอฟ เค ไว้สักนานๆเลย จะไม่เก็บผลอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วอยากให้สวนกลายเป็น เอ่อ ความ rainbow แต่ก็อยากให้มันติดดิสโก้ด้วยเนาะ เนื่องจาก buff rainbow กับ buff ดิสโก้ติดทับกันได้หือจะโคตรรวยโคตร rich กันเลยนั่นเองนะคะ มาเรามากันที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่า เมื่อกี้รู้ไปสองตัวแล้วนะ อ๋อ มีตัว มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ชื่อของน้องคือ Disco Bee ความสามารถพิเศษของน้องคือทุกๆ ยี่สิบ นาที มีโอกาส สิบสองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด Mutation Disco และ Mutation Disco ก็เพิ่มมูลค่าผลไม้คูณถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่าเลยค่ะทุกคน ก็ถามว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ น้อยไหม ก็น้อย แต่ถ้าเปิดได้น้องดวงคุณก็ ศูนย์จุดสองห้า มันคือเปอร์เซ็นต์ที่โคตรน้อยกว่าการที่จะติดดิสโก้อีกอะ ถ้า เอ เอฟ เค ไว้ก็มีสิทธิ์ทั้งสวนติดดิสโก้แล้วก็โคตร rich โคตรรวยไปได้เลยนั่นเองค่ะ แล้วตัวต่อมามอสหรือมอสท่าในสำหรับมอสเนี่ยมอสจะเป็นสัตว์ระดับ Legendary นะคะ ทุกประมาณ สิบสอง นาทีจะร้องเพลงให้สัตว์เลี้ยงที่หิวที่สุดในสวนของเรานะคะ เพิ่มความหิว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อืม ถือว่าน้องเป็นคุณแม่เลี้ยงสัตว์แทนตัวเราในวันที่เราไม่ว่างนั่นเองนะคะทุกคน อ่ะสำหรับ part หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูความลับต่างๆในเกมความลับที่อาจจะเป็นความลับเล็กๆที่เราอาจจะไม่รู้เลย หรือว่าอาจจะรู้แล้วก็ฝากติดตามดู อี พี ต่อไปกันด้วยนะคะ ท้ายวิดีโอนี้นะคะ ไม่มีใคร perfect ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราต้องการค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะคะ หรือถ้าใครยังเอ็นดูชูชิก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ชูชิหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้ชูชิตัวน้อยๆคนนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย